สวัสดีจ้า ยายทองไปอีกแล้วจ้า ทำหน้าที่อีกมื้อหนึ่ง เป็นหยังคือเห็นเปิดขึ้นมาคือเห็นแต่ยายทองสิไปวัดไปวัดเพิ่นสิว่า ยายนั่นอยากรู้ว่าเจ้าของนี่ได้ค้ำวัดได้ครบมื้อที่หลานไปอยู่วัดนั่นบ่ หรือว่าช่วงที่หลานไปอยู่วัดนั่นยายสิเจ็บหัวปวดท้องอิหยังยายบ่รู้จักนะจ้ะ ก็เลย ก็เลย อั่น ก็เลยลำดับแต่ละมื้อนั่นให้ ให้เบิ่งนำ ให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องเบิ่งนำว่ายายได้ไปซุมื้อบ่ ในช่วงที่หลานนั่นเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าหั้นนะจ้า มื้อนี้ก็แล้วแล้วจ้า เฮ็ด อั่น ผัดไทยจ้า ลุกขึ้นมาสู่โป้งเลงโป้งเลงโป้งเลงจ้าเช้าเช้า <laughs> เออ เฮ็ดให้ไปสู่ผู้เฒ่ากินนำจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นคือสิบ่เคยได้กินจั่งซี้นะจ้า จ้า ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ลำเลียงของขึ้นรถก่อนจ้า
ถวาย อั่น ถวายพาข้าวพาน้ำแล้วจ้า รับพรแล้วล่ะ ก็เลยย่างออกมาให้หมู่เพิ่น อั่น ให้หมู่เพิ่น อั่น ทำวัตร อ้าว ยุงเด้จ้าบัดนี้ ฝนตกมามียุงซั้นล่ะเด้บัดนี้ จ้า พี่น้องแม่นหยังคือยายคือรำไรคือ อั่น เห็นตั้งแต่ อั่น มาวัดมานั่นมานี่ เออ ก็คิดว่ามื้อนี้อยู่ดีมีแรงได้มาแล้วล่ะเด้อ จั่งซี้นะในความหมาย ออกมาก็ออกมานั่งจักคราวเหยียดขาจักคราวก็สิปัดกวาดช่วยเพิ่นจ้า ยายก็ปัดมาแต่พู้นแล้วล่ะ พู้น เออ จ้า ปัดมาแต่หน้าห้องน้ำพู้นล่ะ มาฮอดนี่มา มาฮอดศาลาก็นั่งเซามีแรงซะก่อนจ้า <laughs> นั่งเซามีแรงซะก่อนแล้วสิปัดสิกวาดไปต่ออีกจ้า สิต่อไปพู้นต่อไปพู้นล่ะ แล้วก็นี่เพิ่นมีหนทางไป เส้นทางไปกุฏินั่นกุฏินี่เนาะจ้าเนาะ ก็ เออ ได้ยินแต่เพิ่นว่า อั่น ปัดกวาดให้เพิ่นแล้วก็ได้บุญได้ผลา ก็ไคกว่านั่งท่าเพิ่นซื่อซื่อจ้า ต่างยืดแข้งยืดขา จักหน่อยจั่งสิขึ้นไปหาเพิ่น สิปัดกวาดไปพู้นไปพู้น ส่ำ ส่ำกำลังมีหั้นล่ะจ้า <laughs> เอากวาดอีกจักคราวก่อน เอาตามกำลังเนาะจ้าเนาะ ตามกำลังมี มีส่ำใดก็เฮ็ดไปส่ำนั้นล่ะ พี่น้องเคยได้ยินบ่ อั่น เคยได้ยินนิทานที่เพิ่นเว้าไว้บ่จ้า ที่ว่า อั่น แม่กาแม่นกนั่นนะ เพิ่นเห็นมนุษย์ทำบุญทำทานแต่ละมื้อ เพิ่นละว่าเพิ่นเป็นสัตว์สาวาสิ่ง เพิ่นบ่สามารถสิเฮ็ดคือเราได้นั่นนะพี่น้อง บาดนี้ละจั่งใดจั่งคิดว่า บ้า เห็นเพิ่นปัดกวาดออกจาก อั่น ลานวัดลานศาลา มันแปลนแท้ กูเฮ็ดจั่งใดกูจั่งสิได้บุญนำเพิ่น ลาวโลดมาคาบเอา อั่น คาบขยะนั่นล่ะพี่น้อง คาบออก คาบออกจากลานวัดให้เพิ่นมันแปนนะจ้าพี่น้อง ก็จักปัดก็จักคาบได้ส่ำใดล่ะ แนวมันเป็นนิทานเนาะ เป็นนิทานเพิ่นก็เว้าให้ฟัง <laughs> พี่น้องเนี่ย พี่น้องเนี่ย อันนก นกเพิ่นบินมาง่าไม้ <laughs> ฝน ฝนค้างอยู่หั้น โคบโคบลงมาหาหัวยาย <laughs> เออ มากวาดเอาบุญ กวาดลานวัดซอยเพิ่นเอาบุญเอาผลา ก็ได้ส่ำใดก็เอา บ่ได้ว่าดอกจ้า ได้บุญได้หลายนำกันนั่นล่ะ พู้นน่ะ มีโอกาสได้มาก็มาปัดมากวาดให้เพิ่นจั่งซั้นล่ะ เอ้า เว้านิทานฮอดไสแล้วบั่งหั้น เออ เว้าฮอดว่าเพิ่นคาบ อั่น คาบ อั่น ขยะ แม่นกแม่กาน่ะเพิ่นคาบขยะออก บาดนี้โลดว่า โอ้ย เพิ่นได้บุญหลายเพิ่นเลยได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ มื้อนี้พี่น้องเด้อ เพิ่นได้ไปเกิดเป็นมนุษย์มนาว่าซั้น อันนี้นิทานเด้อ อันนิทานบ่แม่นว่าเว้าเอาเด้ เพิ่นเป็นนิทาน จักเพิ่นเว้าจั่งใดให้เราฟังแล้วเราก็เว้าต่อ แม่นบ่เว้าต่อ ยังอีกหลายหลายอยู่เดะพู้นจ้าแหละ บ่สิแล้วง่ายเดะ คันแม่นว่า คันแม่นว่า อั่น บ่ช่วยเพิ่น เพิ่นก็สิเหลืออีกหลายเติบจ้า
กำลังสิแกงเห็ดเผาะพี่น้อง <coughs> มันแตก มันแตกสวดสวดอยู่มันเป็นหยังมันคือแตก <laughs> โอ้ย ที่แรกกิโลละ กิโลละหกร้อยมันเหลือกิโลละสามร้อย <laughs> นี่ นี่ก็กิโลหนึ่ง นี่ก็กิโลหนึ่ง <laughs> เออหกร้อยอัน อันสองหม่องนี่สองถ้วยนี่ เอากินไม้ปี <laughs> แกงเห็ดเผิ้งจ้า อันนี้แกงเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวาน อันนี้แกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนัง แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ๊อเจาะ นั่น บ่แซ่บ กินไม้ปีจ้า
มาฮอดบ้านละจ้า <laughs> โอ้ย มื้อนี้แดดแดดละ ก็พอดีละได้ตากผ้าตากแพรเนาะจ้า มาฮอดบ้านแล้ว อั่น ไปวัดก็ได้กวาดตาดตั่วล่ะพี่น้อง เออ กวาดได้บักหลายเติบหนึ่งยายแหม <laughs> เออ มื้อนี้ผ่าน ผ่านไปแล้ว ก็ยังอีกมื้อหน้ามื้อในเนาะจ้าเนาะ ก็อีกบ่หลายมื้อดอกจ้าเพิ่นก็ลา อั่นลาแล้วก็บ่แม่นว่าสิบ่ไปดอก ไปอยู่ ไปคือเก่าหั้นล่ะ แต่ว่าการ อั่นหมายความว่ายาย อั่น นับมื้อว่า อั่น หลานอยู่จักมื้อ ยายได้ไปจักมื้อ
ได้ไปซุมื้อบ่ ซั้นดอก ยายเฒ่าแล้วเนาะจ้าเนาะยายเฒ่าแล้วยายก็บ่รู้ว่า อืมสิล่มหลังพังหน้ามื้อใดมันบ่รู้ มันบ่รู้จักจ้า อันแต่ส่ำนี้ก็ได้ไปส่ำนี้ก็ถือว่าบุญบุญหลายบุญหลายแล้วจ้า บุญยายหลายแล้วยายคิดว่า อืมพี่น้อง อันยายได้กินแกงเห็ดละตัวปีนี้ <laughs> เห็นบ่ยายอะไรแล้ว อันล้างเห็ดแกงนะพี่น้อง อันลูกสาวเพิ่นไปงานทางสกลเพิ่นเห็ดภูพานนะเห็ดทางภูพาน ที่แรกโลละหกร้อยอะซั่นบาดนี้พอลดราคาลงเหลือโลละสามร้อยอะจ้ะกินบ่ว่าซั่นโทรมาหา โอ้ <laughs> ผู้ว่ากินอยู่กินพอได้ไม้ปีตั้งแต่แท้ยายกินบ่ได้แขวบ่ดีพี่น้องเห็ดเพาะหนังผู้แขวดีมันก็แซ่บอยู่ล่ะเนาะ มันก็แซ่บอยู่แล้วเห็ดภูพานเห็ด เห็ดภูมันดำนะพี่น้อง อืมมันดำกับอีกอย่างหนึ่งคันค้างคืนแม่นโลดเห็ดเพาะหนังเนาะก็เป็นจั่งซั้นล่ะ เออก็ได้กินไม้ปีนั่นแหละผู้มักก็แซ่บผู้มักก็ผู้บ่มักก็บ่กินตัวนะ <laughs> ขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องสำหรับผู้ให้กำลังใจผู้ผู้กดติดตามให้ยาย เห็นซุมื้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง จะมันดีใจหลายดีใจหลายขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าเนื้อหาสาระอันบ่มีมันพี่น้องก็ยังอัน ก็ยังเบิ่งอยู่นะโอ้ยกูเสียค่าเน็ตจะมันกูบ่อั่นมีประโยชน์จักกูหลงเบิ่งแต่ยามใดบัดนี้ว่า <laughs> จังว่ายายว่าโอ้ยกูลิตนเด้ลิตนอันลิตนผู้กดติดตามให้เด้นะยายว่า เบิ่งอีหยังเนาะเบิ่งยายเบิ่งญ้อนหยังเนาะเลยเบิ่งอันอันแนวดีๆบืดบ่อยากเนาะจ้าเนาะ <laughs> อืมยายเลยอยากเห็นหน้าเด้เป็นผู้จั่งใดเนาะยายว่า เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ อันเปิดเพราะว่าขึ้นมาเห็นยายอีกบ่เนาะมื้อนี้ก็ก็ก็สิว่าจั่งซั้นแหน่ก็ไคอยู่ดอกล่ะว่าคันว่าจั่งซั้นก็ได้ <laughs> มื้อหน้าพ้อกันใหม่โชคดีอยู่ดีมีแรงจ้า สวัสดีจ้า